เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคน วันนี้กลุ่มของผม จะมานำเสนอจะมาสัมมนาวิชาโครงการเรื่องแหนแดงพืชมหัศจรรย์ลดต้นทุนในการเลี้ยงไก่เนื้อด้วยวิถี สี่จุดศูนย์ ผู้ดำเนินโครงการ หนึ่ง นายก้องกฤษดา แซ่ลิ้ม สอง นายเตียเดช พวงแก้ว สาม นางสาวดารินน้ำบุตร สี่ นางสาวสาธิตาเต็มเปี่ยม ห้า นางสาวศรีวิมลจีนใหม่ สถานที่ดำเนินงาน ฟาร์มไก่เนื้อวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุราษฎร์ธานี ระยะเวลาการดำเนินโครงการ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ปรึกษาโครงการครู natthawut suthin หลักการและเหตุผล
หลักการและเหตุผล การส่งเสริมนำพืชธรรมชาติที่มีในท้องถิ่นมาใช้ผลิตอาหารเพื่อลดต้นทุนค่าอาหารโดยประยุกต์นำแหนแดงมาเสริมลงในอาหารสัตว์เพื่อลดต้นทุนค่าอาหารโดยการนำธรรมชาติปัจจุบัน การเลี้ยงไก่ด้วยอาหารอย่างเดียวมีต้นทุนเยอะอยู่แล้วจึงเลือกใช้แหนแดงที่เป็นธรรมชาติในท้องถิ่นมาผลิตอาหารสัตว์เพื่อลดต้นทุนอาหาร โดยการนำพืชธรรมชาติที่มีที่มากด้วยคุณคุณค่าภายในท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์ ดังนั้นจึงได้รวมกลุ่มจัดทำโครงการการใช้แหนแดงพืชมหัศจรรย์ลดต้นทุนในการเลี้ยงไก่เนื้อด้วยวิธี สี่จุดศูนย์ ขึ้นมา เพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์และลดต้นทุนในการเลี้ยงไก่เนื้อ เป็นการพัฒนาแนวทางการประกอบอาชีพการเลี้ยงไก่เนื้ออย่างยั่งยืน
วัต วัตถุประสงค์ เพื่อลดต้นทุนในการเลี้ยงไก่เนื้อโดยใช้แหนแดง สอง เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สาม เพื่อนำความรู้และประสบการณ์มาถ่ายทอดให้แก่เกษตรกรที่สนใจในการลดต้นทุนในการเลี้ยงไก่ เป้าหมาย เชิงคุณภาพ ผลิตไก่เนื้อได้อย่างมีคุณภาพ เชิงปริมาณ เลี้ยงไก่เนื้อจำนวน ห้าสิบ ตัว ขายไก่เนื้อในกิโลกรัมละ เจ็ดสิบบาท
แผนการดำเนินงาน ขั้นตอนการดำเนินงาน การศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่เนื้อ ในเดือนพฤษภาคม วางแผนการดำเนินงานในเดือนพฤษภาคม จัดทำแผนปฏิบัติงานในเดือนพฤษภาคม ปฏิบัติงานตามแผนงานพฤษภาคมถึงกันยายน ประเมินความพึงพอใจของผู้ร่วมโครงการ กันยายน สรุปรายงานผลการดำเนินงาน กันยายน
ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ รายการที่หนึ่ง ลูกไก่เนื้อสองรอบ จำนวน ห้าสิบ ตัว ราคาตัวละ ยี่สิบห้า บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท รายการที่สอง อาหารลูกไก่ จำนวน สอง กระสอบ ราคากระสอบละ สี่ร้อยสามสิบ บาท รวมเป็นเงิน แปดร้อยหกสิบ บาท รายการที่สาม อาหารไก่ จำนวน เจ็ด กระสอบ ราคากระสอบละ สี่ร้อยห้าสิบ รวมเป็นเงิน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ผลที่คาดว่าจะได้รับ ต่อยอดรายได้ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงไก่ ได้รับความรู้และประสบการณ์ในการเลี้ยงไก่เนื้อ ปัญหาและอุปกรณ์ที่เกิดขึ้น ไก่ตายเนื่องจากมีไก่นอกเข้ามารบกวน การการติดตามประเมินผล หนึ่ง ประเมินผลโดยการสอบถามความพึงพอใจในการปฏิบัติงาน สอง ประเมินรายได้ ประเมินรายได้ที่ได้รับ
ภาคผนวก ภาพที่หนึ่งตัดหญ้าและเก็บขยะรอบๆโรงเรือน โดยการตัดหญ้าจะตัดหญ้าเพื่อให้โรงเรือนดูสะอาดและเรียบร้อย ไม่ให้มีสัตว์ภายนอกมารบกวน และไม่มีสัตว์ที่เป็นอันตรายต่อไก่ที่เลี้ยง ภาพที่สอง ลงแกบในโรงเรือนให้ทั่วเพื่อการเลี้ยงไก่ สาม ติดตั้งอุปกรณ์ให้น้ำและให้อาหาร สี่ นำลูกไก่เล็กมาลง ห้า ให้น้ำโดยการเปลี่ยนน้ำที่มีอยู่เดิมในถังออกและล้างถัง จากนั้นนำน้ำใส่ถังและมาติดตั้งไว้ที่เดิม ให้อาหารวันละสองแก้วโดยประมาณ นำแหนแดงที่ตากแห้งแล้วมาผสมกับอาหาร และนำมาให้ไก่กิน ทำความสะอาดถังน้ำให้ทั่วทั้งถัง โดยไม่เหลือคราบเดิมอยู่ ตักแหนแดงที่เก่าแล้วออก และนำมูลวัวใส่ในบ่อเลี้ยงแหนแดงเพื่อให้ขยายพันธุ์ ใส่พาม่าวิตหนึ่งช้อนโต๊ะในถังน้ำเพื่อให้ดับการกระหายและความร้อนในตัวไก่ ไก่เนื้อโตเต็มวัยพร้อมจำหน่าย จับไก่เนื้อใส่ตะกร้าและชั่งกิโลจำหน่าย ทำความสะอาดโรงเรือนโดยการตักแกลบเดิมออก และกวาดโรงเรือนให้สะอาด ขอบคุณครับ